ขอน้อมถวายความระลึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะครับแล้วก็กราบนมัสการท่านเจ้าพระคุณพระราชปัญญาวชิโรดม พระอาจารย์มหาสุพลขันติพโล กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ดูแลสาขาคณาจารย์คณะพี่เลี้ยงและนักศึกษาหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ห้าสิบทุกท่านนะครับ ผมนายพงศ์ศิระปรุงศิลป์นะครับเป็นนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ห้าสิบนะครับสาขาวัดธรรมมงคลวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้มีความยินดีนะครับที่จะได้มาแสดงความรู้สึกและก็ประสบการณ์การเรียนรู้วิชาสมาธิกับพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับ นับจากจุดเริ่มต้นที่ผมได้มีความใกล้ชิดกับการทำมาทำบุญนะครับใส่บาตรกับที่วัดธรรมมงคลโดยตลอด ยี่สิบถึงสามสิบ ปีจนวันหนึ่งเนี่ยเราได้มีโอกาสได้เห็นป้ายประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนเรียนรู้เรื่องสมาธินะครับผ่านหลักสูตรชินสาสมาธินั้นถือเป็นจุดเริ่มต้นหลังจากจบหลักสูตรหนึ่งวันแล้วนะครับอันนี้ก็เริ่มมีความคิดที่จะศึกษาต่อนะครับในสำหรับหลักสูตรครูสมาธินะครับแม้ว่าจะมีความลังเลเบื้องต้นต้องใช้เวลาในการเรียนถึงหกเดือนสำหรับเสาร์อาทิตย์ที่จะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ จากเดือนแรกนะครับที่ได้สัมผัสการเรียนรู้วิชา สมาธิอย่างมีรูปแบบและหลักการนะครับซึ่งผมแยกออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือโครงสร้างของหลักสูตรที่มีแนวทางชัดเจนนะครับในรายละเอียดของการฝึกสมาธิตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้นนะครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่การจัดการทำสิ่งแวดล้อมตัวเองรอบตัวเองรวมทั้งการจัดท่าทางที่เหมาะสมและก็นำสู่การจัดการกับจิตตั้งแต่การ จัดสรรคำบริกรรมนะครับการวางจิตที่ฐานจิตจากพื้นฐานเหล่านี้เนี่ยก็จะดำเนินจากสมาธิสู่ฌานสู่ญาณและสู่วิปัสสนานะครับส่วนที่สองก็คือการปฏิบัติลงมือจริงนะครับ ผ่านการเดินจงกรมนะครับการนั่งสมาธิในชั้นเรียนเองแล้วก็ยังมีการปฏิบัติต่อที่บ้านผ่านการทำการบ้านนะครับโดยเป็นตัวสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนภายใน สองถึงสาม เดือนหลังจากเริ่มต้นเรียนหนังสือตรงนี้นะครับที่จิตใจเราเนี่ยเริ่มมีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นนะครับทางโกรธรู้ว่าโกรธนะครับคิดวนรู้ว่าคิดวนนะครับแค่นี้ก็ทำให้เรา ไม่จมลงไปในความทุกข์ต่างๆที่เราเคยมีมาในอดีตนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมสัมผัสได้นะครับแล้วก็จับต้องได้จริงถึงความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับ แน่นอนผมมีแนวทางในการที่จะแนะนำเพื่อนๆหรือญาติสนิทที่ที่รู้จักกันว่า ถึงความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ที่ที่ผมได้สัมผัสมาเนี่ย ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังว่า ผมมองว่าชีวิตคนเราตรงนี้การดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราต้องมีการดูแลคู่ขนานกันในสองส่วนก็คือสุขภาพกายและก็สุขภาพใจนะครับแน่นอนวันนี้เนี่ยทุกคนก็มีการดูแลเรื่องสุขภาพใจโทษครับสุขภาพกายไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่เหมาะสมการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือสุขภาพใจนะครับทุกคนนะรู้ว่าสำคัญแต่จะไม่รู้ว่าจะดูแลกันยังไงให้ให้ให้เหมาะสมนะครับมีแต่ใช้ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ได้เติมเข้าไปใหม่เลยนะครับซึ่งการทำสมาธิเนี่ยก็คือการเพิ่มพลังจิต ตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับที่ทำได้จริง เพื่อเพิ่มเพื่อพร้อมที่จะดำเนินชีวิตผ่านมรสุมต่างๆนะครับได้อย่างมีสติแล้วก็เป็นแนวทางที่ตั้งอย่างมั่นคงนะครับ โอกาสนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์หลวงพ่อที่รังสรรค์หลักสูตรที่มหัศจรรย์มากนะครับแล้วก็มีความพร้อมเพรียงนะครับอีกทั้งขอขอบคุณบรรดาคณาจารย์ที่ร่วมประสิทธิ์ประสาทนะครับวิชาต่างๆความรู้ตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อได้อย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณรุ่นพี่ครูสมาธิ รุ่นที่ สี่สิบเก้า นะครับที่สละทั้งกำลังกายกำลังใจนะครับมาร่วมต้อนรับดูแลสนับสนุนผลักดันให้เกิดการเรียนรู้และอีกแรงผลักดันหนึ่งก็คือเรื่องของเพื่อนครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบ นะครับที่สะท้อนมุมมองการเรียนรู้ทำให้บรรยากาศในการเรียนรู้เนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับ ท้ายนี้นะครับผมขอให้คำมั่นสัญญาในการที่จะพัฒนาการเรียนรู้ดูแลจิตนะครับผ่านแนวทางปฏิบัติของพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับเป็นส่วนเล็กและขอเป็นส่วนเล็กๆที่จะสานต่อนะครับปณิธานของพระอาจารย์หลวงพ่อเพื่อเผยแผ่ความรู้วิชาสมาธิต่อไปนะครับเพื่อทำให้สังคมประเทศโลกนี้ละมีแต่สันติสุขมากขึ้นต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับ